ไม่ได้ติดคุกนะไม่ยึดนะ
ครับ ตำรวจจะจามใส่หน้าผมทำไมเนี่ยผมหันหนีและฉุน
แพร่เชื้อค่ะ102แล้วขับรถโดยประมาทนะคะปรับ1,000 บาทนะคะ104แล้วขับรถผิดเลนนะคะปรับ1,000 บาทนะคะติดสินบนเจ้าหน้าที่นะคะมาตรา903นะคะปรับ100,000
โอ้
บาทนะคะ ให้เคลียร์บิลให้เลยไหมหรือจ่ายเอง
ใจเองดีกว่าตำรวจผมมีอยู่ <laughs> สอง ผมมีอยู่20,000เป๊ะๆตำรวจไปอาบน้ำเถอะเชื่อผมดิ ถ้าเกิดผมเป็นตำรวจผมจะไปอาบน้ำ
เออคุณจับเขาอะไรเนี่ย
คนดูหมิ่นเจ้าหน้าที่นะ
เอ้า
อ๋อ
คนดูหมิ่นเจ้าหน้าที่นะคะ
แค่ผมบอกให้ตำรวจไปอาบน้ำ
ตำรวจยังงี้
คุณพูดแบบนี้แสดงว่าคุณบอกว่าเจ้าหน้าที่ตัวเหม็นนะคะ
คุณ เอ่อ คุณจะบอกว่าเจ้าที่เปรี้ยวนะ
มาตรา 900นะครับ
ผม
คุณจะบอกว่าเจ้าที่เปรี้ยวนะ
<laughs> ผมบอกตอนไหนว่า
ตำรวจเขาอุ้มหน่อย
คุณตำรวจตัวเหม็นถ้าเกิดตำรวจตัวเหม็นผม
ไม่
ไม่ได้ค่ะอุ้มไม่ได้พาสซีฟอยู่
ประจานแล้ว
คุณจะบอกว่าเจ้าที่เปรี้ยวครับผม ผิดกฎนะอืม
อ้าวคุณ เอ้า
นั่นแหละ
อย่ารูดพินผมนะผมร้องจริงนะ
เอาเลยนะคุณตำรวจเอาเลย
เจ้าที่เปรี้ยวนะ
ให้ลุงน้อยหาเงินมาใช้
อะไรนะ
ขออนุญาตดบินค่ะชำระรูดบิลนะคะ
อย่า <laughs> อย่า
<laughs> ใครว่าไดเมียว
อย่าทำอย่างนี้
ตำรวจ
เปรี้ยวนะครับ
โอ้โหบินเป็นชาติที่แล้ว
ตำรวจสนใจ
ยังไม่จ่ายเลยนะเรา
ดูโชว์ดิฟรถหน้าสวนไหมครับ
ไม่ไง เก็บดองไว้ไง
ผมสนใจให้บินนะ
อืม ขอบินแบบ1,000ก็เหมาชั่วโมงหนึ่งได้ป่ะตำรวจ
โอ้โหยังเกินไป500,000นะครับเหมา2 ชั่วโมงไป
โอ้โหงั้นผมไปดีกว่าไปทำงานแล้วตำรวจบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม
โอเคครับผม
แต่ว่าไม่ต้องเจอกันก็ดีกว่านะ
อืม
เฮ้ยคุณรู้จักตำรวจหน้าหวานๆปะ
ไปครับหน้าหวาน
ตำรวจสมโอ้โหตำรวจทรงผมแสกกลางหน้าหวานๆอ่ะ
เฮ้ยผมรู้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 ตำรวจ
แสกกลางหน้าหวาน
เออ
ผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชายผู้ชายผู้ชายหน้าหวานๆนะผมว่ามีคนเดียวแหละ
ผมสีอะไรคะ
น่ะ
ผมสีน้ำตาล
หน้าเค็มๆ